ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับนักกีฬา ที่เขาวิ่งเป็นประจำอยู่ทุกวันแล้วก็พอจะมีความรู้ เพราะว่าเขาเนี่ยออกกำลังกายทุกวันนะฮะก็วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งนะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็เข้าเรื่องกันเลย
ครับผมครับผม
ในข้อแรกนะครับ ก็รองเท้าวิ่งเนี่ยมันจำเป็นไหมสำหรับการวิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับรองเท้าผ้าใบธรรมดามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
จำเป็นมากเลยครับเพราะว่ารองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าปกติทั่วไปเนี่ยออกแบบมาสำหรับแฟชั่นแต่ว่า จะไม่ค่อยถ้าสมมติคุณใช้เอาไปวิ่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะไม่ทน แล้วมันรองเท้าผ้าใบปกติทั่วไปเนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วส่วนรองเท้าวิ่งเนี่ย
อืม
ได้ถูกออกแบบมาให้สำหรับคนออกกำลังกายรองเท้าวิ่งเนี่ยใช้ได้ แทบจะทุกอย่างเลยเอาไปเดินก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้มันทนกว่าแล้วก็ ความ สบายหรือว่าในการใส่เนี่ยสบายกว่าเยอะเลยครับ
อืม ครับก็คือแบบว่ามันออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการออกกำลังกาย
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีความสวยงามของมันอยู่ในตัวสามารถเอาไปเดินออกกำลังกายเที่ยว ต่างๆได้ช้อปปิ้งโอเคนะครับแล้วคุณมีวิธีในการเลือกซื้อรองเท้ายังไงบ้างครับเบื้องต้นอย่างเช่นเลือกดูสีก่อนหรือว่าดูดีไซน์อะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ อืม ลำดับแรกก็น่าจะเป็น ผมก่อนที่ผมจะซื้ออะไรรองเท้าเนี่ยผมจะไปดูเช็คตามอินเทอร์เน็ตก่อนว่า มันใช้เทคโนโลยีอะไรสมมติไนกี้อย่างเงี้ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Lunarlon หรือว่า Air Max หรือว่า
แม็ก
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มีพื้นซูมก็จะมีถุงลมอะไรอย่างเงี้ยผมจะดูว่า มันมีรองเท้าเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่เขาใช้ทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็อย่างแรกเลยนะคือเรื่องนี้แล้วก็ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็น เรื่องดีไซน์สีเนี่ยผมไม่ค่อยติดอะไรมากเรื่องจะเป็นเรื่องดีไซน์มากกว่า
ครับแล้วคุณนี่คือ ได้ลองใส่เดินทดสอบก่อนหรือเปล่าหรือว่าซื้อเลยหรือยังไงครับ
ก็ตอนแรกก็จะหยิบมาดูรอบๆครับว่ามันโอเคไหมมันดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะลองใส่ให้มันว่า มันพอดีกับเท้าเราหรือเปล่า
แล้วในส่วนของเบอร์ครับเบอร์รองเท้าควรจะแบบเหลือมาสักประมาณหนึ่งเบอร์หรือว่าให้มันฟิตอะไรอย่างนี้
รองเท้าเท้าคนเอเชียเนี่ยเขาจะเป็นเท้าที่บานครับมันจะไม่เรียวเหมือนเท้า ฝรั่งหรือว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะ up มาครึ่งไซส์ครับอย่างเช่นถ้าคุณใส่
ครึ่งไซส์
คุณใส่ 9อย่างเงี้ยควรจะ up มาเป็น9.5เพราะว่ามันจะเพิ่ม
มันจะมีความยืดหยุ่นของมันด้วย
ความกว้าง ใช่ครับใช่ใช่
นะฮะ อยากจะขอคำแนะนำสำหรับให้กับผู้ที่ หัดวิ่งใหม่หรือว่าผู้ที่วิ่งเป็นประจำอยู่แล้วบ้างครับอย่างเช่น วิธีการวิ่งหรือว่าวิธีการเลือกซื้อต่างๆครับ
อ๋อก็อย่างแรกเลยก็ควรจะ รู้เรื่องระบบการหายใจ
หายใจ
ระหว่างวิ่งครับ
อ่า
เรา ไม่ควรจะหายใจทางปากหลายคนเนี่ยเขาจะหายใจทางปากอะไรอย่างนี้เวลาหอบแต่ว่าจริงๆแล้วควรจะตอนระหว่างวิ่งเนี่ยควรจะหายใจลึกๆช้าๆแล้วก็ออกตอนปล่อยออกเนี่ยออกทางปากแบบเข้าแล้วก็ออกทางปากประมาณนี้
ควรจะเป็นจังหวะไม่ใช่
ใช่ครับควรจะเป็นจังหวะครับถ้าเราหายใจผิดจังหวะเนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งได้น้อยลง แทนที่เราจะวิ่งได้มากขึ้นถ้าเราหายใจปกติ
คือมันจะเหนื่อยขึ้นเหนื่อยกว่าเยอะ
ใช่มัน จะไม่เต็มปอดมากกว่าครับ
มันจะมีคนประเภทหนึ่งครับที่ เขาเลือกซื้อรองเท้าวิ่งเนี่ยเขาจะคำนึงถึงดีไซน์สีมากกว่า คุณภาพอะครับ
ครับ
คุณคิดยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเขาไม่จริงจังนะผมว่ามันก็เรื่องของเขาเถอะแต่ว่าถ้าสมมติว่า
เรื่องของเขา
เราอยากวิ่งแบบว่าเราต้องใช้ทุกวันเราจริงจังกับการวิ่งเราอยากแบบออกกำลังกายแบบจริงจังอะไรเงี้ยผมว่า ซื้อรองเท้าดีๆไปเลยดีกว่า
คือเน้น
เน้นคุณภาพครับ
คุณภาพดีกว่าพวกดีไซน์
ใช่ครับ
ซื้อเทคโนโลยี
ใช่ไม่เน้นเดินเล่นครับเน้นออกกำลังกาย
มันเน้นเล่น ต้องจริงจังนะครับ
มัน safe ครับมัน safe ถ้าเราแบบว่าข้อเท้าพลิกอะไรมาอย่างเงี้ย
มันไม่คุ้ม
ไอ้ใช่มันไม่คุ้มมันช่วย
โอเคก็ขอขอบคุณคุณอินดี้มากครับที่ให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบครับสวัสดีครับ